มาดูต่อในเรื่องของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทไฮเออร์อิเล็คทริกประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อร่วมกันสนับสนุนด้านสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศอาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมทส.จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทไฮเออร์อิเล็คทริกภาคในส่วนของประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ เพื่อร่วมกันสนับสนุนด้านสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ ศิวะดำรงพงศ์รองคณบดีฝ่ายวิชาการสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์คูณศรีสุข ผู้อำนวยการศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ คณะผู้บริหารสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมให้การต้อนรับนายเหวินจังเฉิน ผู้บริหารฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์ บริษัทไฮเออร์อิเล็คทริกประเทศไทยจำกัดมหาชนและคณะ ทั้งนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และภาคเอกชนรายนี้ ได้มีความร่วมมือในการรับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เข้าปฏิบัติงานสหกิจศึกษามาตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2566 รวม 16 คน จากสาขาวิชาวิศวกรรมการผลิต วิศวกรรมขนส่งและโลจิสติกส์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมโลหะการ อนามัยสิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัยและความปลอดภัย การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้จึงเป็นการขยายโอกาสในการพัฒนาความรู้และฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอน และพัฒนาทักษะนักศึกษา ให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการทำงานจริง สามารถบูรณาการความรู้ที่มีกับการทำงาน และการแก้ปัญหาในการทำงาน ตลอดจนร่วมกันพัฒนาวิชาการ และศักยภาพของบุคลากรให้มีความรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี มีความสามารถที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยมีระยะเวลาความร่วมมือ 3 ปีนะคะ